สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วิดีโอนี้ผมจะเล่าความรู้สึกหลังจากที่เปลี่ยนจากท่อ SC Project ที่ออกด้านล่างขวาตรงนี้มาเป็นท่อ Akrapovic ที่ออกด้านข้างขวา ข้างล้อตรงนี้ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ใช้เจ้าท่อ SC Project ที่ออกด้านล่างเป็นท่อสั้นออกด้านล่างตรงนี้เลยตรงมือนี้เลย มาเป็นระยะเวลาน่าจะเกือบ2 เดือนได้นะครับ ก็ได้ใช้ทั้งโหมด F โหมด L แล้วก็ในย่านรอบสูงรอบต่ำใช้มาหมดแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเพียงพอที่จะมาพูดในวิดีโอนี้ได้เอาละ ผมจะเล่าถึงสาเหตุก่อนที่ว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนจาก SC Project มาเป็นท่อ Akrapovic ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าทั้ง SC Project และ Akrapovic 2 ใบนี้ ไม่ใช่ท่อแท้นะ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับท่อแท้เขาก็แล้วกันอันนั้นมันจวดกว่าอยู่แล้ว เอาละช่างมันไม่เป็นไรท่อไม่แท้ก็คือท่อไม่แท้ สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือ ผมใช้เจ้า SC Project มา เมื่อเทียบกับ Akrapovic แล้วที่ผมใช้มาก่อนหน้านี้ถือว่า2 เดือนพอๆกัน อ่ะตีเป็นว่า2 เดือนเหมือนกันก็แล้วกันนะครับ เจ้านี่ ท่อ Akrapovic มีอัตราการกินน้ำมันที่น้อยกว่า SC Project ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าทดสอบมา โอ้โห เรียกได้ว่าจดบันทึกจดอะไรเลยแหละนะแบบ เอามาคำนวณนะครับ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลย น้ำมันเต็มถังเนี่ย17 ลิตรนะครับน้ำมันเต็มถังเนี่ย ใช้ไปจน ขีด เกจน้ำมันเนี่ยจนกระพริบนะครับจากน้ำมันเต็มถังเลยนะเติมเท่ากันเลยจนกระพริบ เจ้า SC Project จะถึงจุดที่มันกระพริบเร็วกว่า ในการขับที่คนเดิมรถเดิมมีผู้ซ้อนภรรยาผมเหมือนเดิมระยะทางเหมือนเดิม ขับไปกับที่ทำงาน ก็ เป็นข้อมูลเพียงพอนะครับเมื่อเทียบกันแล้วนะกับเจ้า Akrapovic ตัวนี้ มีความรู้สึกว่า SC Project จะกินน้ำมันเยอะกว่า ถ้าตี17 ลิตรใช่ไหม ตีเป็นเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่อ่ะสัก 15% 20% โดยประมาณนะ ก็ถือว่าเยอะนะลิตรหนึ่งมันก็วิ่งได้หลายโลแล้วอ่ะ16 กิโลเมตร17 กิโลเมตรโดยประมาณนะ นั่นคือเหตุผลที่เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันกินน้ำมันมากกว่าแล้วก็สภาพคล่องการเงินด้วยแหละ เราก็ต้องประหยัดจริงไหม เอาล่ะเดี๋ยวกลับมาที่ความรู้สึกดีกว่าเนาะ ทั้งสองตัวนะครับมี character มีบุคลิกที่ต่างกันอยู่แล้วเจ้านี่เป็นทรงยาวแน่นอนมันก็จะนุ่มๆทุ้มๆนะไม่ได้ลั่นไม่ได้แผดมันเป็นทรงยาว ส่วนเจ้า SC Project เป็นทรงกลวย และออกข้างด้วยนะออกข้างล่างเลยสั้นๆนะ มันก็ลั่นอยู่แล้วแหละครับจำเป็นต้องใส่จุกลดเสียงด้วยไม่งั้นหูดับอ่ะนะ ขนาดใส่จุกลดเสียงยังร้องอิดร้องโอยอยู่นะครับภรรยาผม <laughs> ก็นานอ่ะกว่าจะปรับตัวได้นะ สมรรถนะนะก็ผมได้ใช้ทั้ง2โหมดเลยนะโหมด F โหมด L โหมด L นี่ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่ 2-3 วันที่ผ่านมา4วันแล้วกันอ่ะผมใช้โหมด L มานะ ความต่างไม่ค่อยต่างมากนะครับในเรื่องของ สมรรถนะนะมันก็ยังดึงอยู่ดีแหละมันก็ตามรถสไตล์นี้อะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด F โหมด L มันดึงหมดแหละแค่คันเร่งมันจะ ตอบสนอง นุ่มนวลกับ กระโชกโฮกฮากมันก็ตามบุคลิกมันนั่นแหละนะ ทั้งสองโหมดนะครับ ทั้งสองท่อเลย ที่ผมเคยบอกว่ามันสะอึกนะเวลาแบบเราแช่รอบไว้เนี่ย เป็นโหมด L จะสะอึกน้อยกว่าโอกาสสะอึกน้อยกว่าแต่ถ้าเป็นโหมด F เนี่ยแช่รอบไว้สัก 2-3 วินี่ก็เริ่มมาแล้วแล้วแต่รอบแล้วแต่เกียร์ แล้วแต่ความเร็วด้วยแล้วแต่น้ำหนักอีก ปัจจัยมันเยอะเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ ก็2นิ้วเหมือนกันนะกับ SC Project ส่วนเป็น Akrapovic แล้วนะครับก็ มีความรู้สึกว่าเมื่อเทียบกับ SC Project จะสะอึกบ่อยกว่านะ แต่อย่าลืมนะว่า SC Project ผมใส่จุกลดเสียงไว้นะ ยัดไว้ตรงคอสวม ของ SC Project อยู่ข้างในเลยนะส่วน Akrapovic ผม ไม่ได้ใส่จุกลดเสียงนะครับเพราะว่า ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเป็น Akrapovic เนี่ยผมต้องถอดน็อตตรงนี้ใช่ไหม แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสนิมนะครับเป็นเข็มขัดรัดท่อเนี่ย เป็นสนิม ตรงหัวน็อตเลยขันไปขันมาขาด <laughs> นะครับ ก็เลยโอเคในเมื่อไม่มีเข็มขัดรัดท่อก็ใส่แม่งอย่างนี้เลยแล้วก็นี่ ล็อกตรงนี้แน่นๆเอานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมใส่จุกลดเสียงนะแรงดันท่อไอเสียจะเพิ่มนะครับอาจจะส่งผลทำให้ ท่อเกิดอาการดันออกมานะเพราะว่ามันมีแรงดันอยู่ข้างในไงก็เลยแบบ ปล่อยโล่งแล้วกันเอาไว้มีเข็มขัดรัดท่อก็ค่อย ใส่จุกลดเสียงนะครับเพราะว่าหวังว่าจะให้อาการสะอึกมันหายไป รถเดิมๆนะไม่ได้จูนไม่ได้อะไรเลย เพราะว่ากล่อง ECU มันก็ยังเข้าใจว่า เราไม่ได้เปลี่ยนท่อเราใส่ท่อเดิมอยู่เราไม่ได้ไปบอกกล่องมันว่าเฮ้ยฉันเปลี่ยนท่อนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของสมดุลอันนี้เป็นโจทย์หลักๆที่ผมเปลี่ยนเลย ก่อนหน้านี้ผมใส่ SC Project ออกข้างตรงนี้ ถ้าน้ำหนักมันอยู่ต่ำๆนะครับเพราะแล้วจุดศูนย์ถ่วงรถมันอยู่ต่ำๆเนี่ยมันจะควบคุมง่ายแล้วทีนี้เพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงมันอยู่ต่ำๆไงแล้วผมรู้สึกว่าโอเคควบคุมรถง่าย สมดุลดีนะว่าง่ายๆแต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมพอเปลี่ยนมาเป็นเจ้า Akrapovic ที่ห้อยข้างอย่างนี้นะครับ เมื่อเทียบต่อน้ำหนักแล้วนะ นี่ น้ำหนัก Akrapovic จะเยอะกว่าและก็ในเมื่อมันห้อยข้างอย่างนี้ มันก็ต้องมีน้ำหนักที่มาเพิ่มด้านขวานะฮะ จะถามว่าส่งผลอะไรไหมไม่นะ ขับขี่ปกติไม่ส่งผลอะไรแต่มันจะไปเห็นผลก็ ต่อเมื่อเราขับรถแล้วปล่อยมือสองข้างอ่ะ <laughs> ปล่อยมือสองข้างมันจะเริ่มเอียงขวาไงเพราะว่ามันมีน้ำหนักอยู่ด้านขวามันก็จะเริ่มเทขวามาแต่ขับมือเดียวไม่รู้สึกอะไรแล้วก็ ขับสองมือก็ไม่รู้สึกอะไร นะ เทมากเทน้อยก็ขึ้นอยู่กับความเร็วตรงนั้นแล้วก็ถนนด้วยแล้วก็เกียร์ที่ใช้ นะหลายๆอย่างนะครับ แต่ถามว่ามันก็คงไม่มีใครที่จะขับรถปล่อยมือเล่นอะไรขนาดนั้นหรอกนะ แล้วก็ขับสองมือขับหนึ่งมือ ไม่ว่าจะปล่อยมือซ้ายหรือปล่อยมือขวา หมายถึงจับหนึ่งข้างอยู่นะจับมือซ้ายข้างเดียวจับมือขวาข้างเดียวไม่รู้สึกอะไรครับไม่รู้สึก อย่าไปซีเรียสนะตรงนั้น <laughs> เพราะว่าใครๆก็ห้อยข้างกันอย่างนี้แต่ส่วนตัวผมชอบที่ออกด้านล่างมากกว่านะเพราะว่า ท่อมันอยู่ต่ำๆนะมัน ก็เอาว่าความรู้สึกอ่ะมันแล้วแต่คนชอบนะมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะแล้วก็เสียงออกด้านล่างนี่ผมก็โอเคนะมันก็ไกลภรรยาอยู่ หมายถึงเรื่องของหูอ่ะนะ แต่ถ้าไม่ใส่จุกลดเสียงนี่ต่อให้ด้านล่างก็เถอะหูดับอยู่ดีนะ ก็นี่ก็เป็นเรื่องเล่าโดยประมาณมาเล่าให้ฟังนะเพราะว่ามีผู้ชมถามมาเหมือนกัน <laughs> ก็เลยทำสักหน่อยหนึ่ง ส่วนใหญ่ไม่ใช่ที่ไทยถามหรอกจะเป็นฝั่งอเมริกาที่เขาถามผมก็มีพวกรู้จักคนอยู่นะที่ขับ ZX-6R เหมือนกันนะที่อเมริกา เขาก็ขี่กันบ่อยก็มาดูกันบ่อยนะดูไปดูมานะพูดได้ง่าย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับสมรรถนะ ใช่สมรรถนะก็มีอยู่รู้สึกว่า SC Project จะกระโชกกว่านะอาจจะเป็นเพราะท่อมันโฟล์กว่านะแล้วมันมีจุกลดเสียงด้วยนะครับ แคทยังอยู่นะแคทไอ เนี่ยไอหม้อพักเล็กตรงเนี้ยยังคงมีอยู่นะ รู้สึกจะกระชากกว่านะส่วนเจ้านี่ก็ สไตล์บุคลิกเลยนะครับนุ่มๆนวลๆ ไม่ได้กระโชกอะไร แต่ผมก็คิดอยู่นะว่าถ้าใส่จุกลดเสียงไปนี่มันน่าจะเงียบกว่าเดิมเยอะเลย นะแต่ภรรยาผมก็ เขาไม่ได้อยากให้ใส่สักเท่าไหร่หรอกนะแต่ผมก็ให้เหตุผลว่าโอเคมันสะอึกนะ คือจริงๆสะอึกมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายหรอกแต่มันก็ ตะหงุดตะหงิดใจนะ <laughs> ทำไงได้ครับ ก็ผมมีแผนอยู่นะครับว่าจะเอาท่อ burnout เลยนี่ ที่เป็นตรงรุ่นเลยนะ burnout ของแท้เลยนะครับ ก็ มันก็จะมีใยแก้วมีอะไรต่างๆอยู่นะตรงรุ่นเลย จบนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องมาแปลงขา อย่างนี้ไม่ต้องมากังวลว่ามันจะตรงไม่ตรงนะตรงรุ่นเลยจบ ที่ผมดูไว้มันห้อยตรงนี้นะ มันห้อยตรงพักเท้านี่แหละ โอเคมีคำถามอะไรก็พิมพ์ความคิดเห็นมาได้นะ ถ้าเกิดว่าตอบได้ก็ตอบหรือถ้ามันยาวเกินไปก็จะมาทำวิดีโออย่างนี้แหละ ให้ท่านผู้ชมได้ชม โอเคไว้เจอกันใหม่ครับก็ ช่วงนี้ก็ใช้ Akrapovic ไปก่อน <laughs> โอเคสวัสดีครับ